คุณไม่หนีแล้วไป
สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็พาน้องเมย ไป เมืองเนาะ เดี๋ยวไปถามน้องเมยก่อน น้องเมยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเมยจะไปไหนคะนี่
จะไปหาหมอคุณหมอที่เมืองอุบลนัดเลยหรอ
คุณหมอที่เมืองอุบลนัดเนาะนัดไป ตรวจ อีกครั้งหนึ่งเนาะตรวจให้แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะ อาการไอน้องเมย
น้องเมยเป็นไซหมอบอกว่าเป็นไซนัสอักเสบ
เป็นไซนัสอักเสบ ก็ต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจยืนยันเพื่อรับยา รักษาให้หายเนาะเพราะว่าน้ำมูกไหลไอตลอด นี่ก็กำลังเดินทางเนาะ ถนนสาย เขมราช อุบลราชธานีเนาะ ออกจากบ้าน ก็ ประมาณสักเวลา 4 โมงเนาะ4 โมงกว่าๆไปถึงเมืองอุบลก็น่าจะประมาณเกือบ6 โมงเย็นเนาะ ถนนก็ โล่งเนาะ เดินทางไปกับคุณตาคุณยาย ก็ถ่าย บรรยากาศข้างทางเนาะให้ดู วันนี้ไม่ได้เกลือไก่เลยน้องเมย <laughs> คิดถึงไก่ไหม ไก่ไม่ถามหาละปานนี่ <laughs> ไก่ห่องเจี๊ยบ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 ละปานนี่
วันนี้ บ่ได้เกลือไก่ติลูกมื้อนี้
บ่ได้เกลือไก่มื้อนี้ ไปเมืองอุบล <laughs> หมดแล้วค่ำๆดึกๆหมดแล้วเนาะจังมาหอด
มาหอดไก่ก็นอนแล้ว
ไก่ก็นอนแล้ว
<laughs> คนก็อยากนอนคือกัน
ตอนนี้ก็มาหอดบ้านหัวนาเนาะ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ถ่ายบรรยากาศถนนหนทางนี่แล้วเนาะให้เบิ่ง บ้านเมือง ตอนแรงๆบรรยากาศ แรงๆ โอ้อากาศร้อนเอาขนาดมื้อนี้เนาะ
ม่อนเอาอันพวกอันออกกำลังกายกับสองคนอยู่ข้างทางก็ยังแล่นเซิง
โอ้ยบ่ไหวดอกแนวนะ นี่คือตลาดเนาะตลาดสดเนาะบ้านหัวนา
ตลาดแรงหัวนามีทุกวัน
ตลาดแรงตลาดสดนะ มีทุกวัน
เด็กมาก
บ้านหัวนาตำบลหัวนา
มาเฉพาะวันพฤหัส
ผู้ใดแวะไปแวะมาก็อย่าลืมเนาะแวะตลาดซื้อ อาหารการกินได้เนาะอาหารป่าช่วงนี้ก็สิเป็นไข่มดแดงเนาะหลาย ช่วงนี้ก็ไข่มดแดงจักกิโลเท่าใดก็ บ่เคยซื้อเนาะ ก็แพงอยู่ดอก
300-400
พุ่นแหละ 300-400 พุ่นแหละ จังสิได้กินเนาะ ก็
100ก้อยตัวหนึ่ง
ไปหาก็คือว่าแหละเนาะพอสิได้มาแต่ละกิโล คือไม่สาว ย่างเลาะป่าเลาะดง มดกัดอีกต่างหาก อากาศก็ร้อน ก็เห็นใจอยู่ดอกเนาะ ก็ฝากทุกท่านเนาะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะให้น้องเมย ในช่องน้องเมย Channel เนาะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนาะ คันอยากไปติดตามน้องเมยอีกช่องหนึ่งก็ได้เนาะเป็นช่องของ การเกษตรเนาะช่องลุงชัย เลื่อนๆขึ้นไปเนาะเขาไปในหน้าช่องแล้วก็เลื่อนขึ้นไปก็จะเห็นช่องลุงชัยเนาะ อันแช่เป็นช่องเด่นไว้อยู่กับกดเข้าไปในรูปโปรไฟล์มันก็จิ อัน ไปยังช่องลุงชัยเนาะก็ไปกดติดตามน้องเมย อยู่หันก็ได้เนาะ ผมก็สิเอาคลิปน้องเมยตัดไปลง อีก ช่องหนึ่งเนาะเป็น บอกง่ายๆก็ว่าอยู่สองช่องเนาะน้องเมย เดี๋ยวกะทิคอย เก็บภาพบรรยากาศ ระหว่างการเดินทางเนาะให้ ทุกท่านได้เบิ่งไปนำกันเนาะ อันนี้ก็คือวัด พระเจ้าใหญ่คุ้มคำเนาะบ้านคุ้มคำ คอยรักสมรักษาลูกหลานให้ปลอดภัยในการเดินทางเนาะ ขับรถขับลาไปมากก็ขอให้สะดวกสบาย บ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นเนาะ อันนี้ก็โรงเรียนเนาะ โรงเรียนคุ้มคำวิทยาคาร เก็บภาพบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่งเนาะ เพื่อนๆไปนำกันเนาะ แถวนี้ก็จะมีจะปลาหลายแถวนี้ปลายาง
กินบ่อยากจะ
สวนยางสวนมันเขาละปลาแถวนี้ อ้าวตอนนี้น้องเมยก็ กินโชว์เนาะ <laughs> น้องเมยกินอะไรคะ
เย็บกุ้งเข้าปาก เดี๋ยวเย็บกุ้งเข้าปาก กินกุ้งข้าวผัดกุ้งค่ะ
กินข้าวผัดกุ้งเนาะ
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
อ้าวอร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ <laughs> กว่าจะถึง เมืองอุบลก็อีกยาวไกลเนาะ หิวก็กินก่อน เนาะ
เออก็ฮอดตาการดอก รถมันแล่นได้90 90
จะน้อยก็หอดตะการละละเนาะ จากอุบล มาเขมราฐเนาะ100 กิโลเมตร
นี่ทางเขา ไว้ที่บ้านไม่ยอมเขาเส้นนี้ก็ได้ แต่ว่า เข้าเส้นพื้นดีกว่า
เขาคือเอาเอบอกมันซื้อง่าย
บ่เว้าทางเข้าบ้านไม่ยอม
อ๋อ
เอ๊ะกันคนแดนพอทบ นี่